Been traveling alone for a while now.
ยินดีต้อนรับกลับสู่การเดินทางไปปะล่ะภูกระดึงใน EP ที่ 3 ขออภัยที่ช่วงนี้มาช้าไปนิดติดภารกิจกันนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อกันกับการไปเยือนภูกระดึงของพวกเรากันอีกครั้ง ก็ได้เวลาลงเขากันแล้วไปดูกัน ตื่นกันตั้งแต่เช้ารีบเก็บเต็นท์เก็บสัมภาระเพื่อมาให้ทันลูกหาบชุดแรกตั้งแต่6โมงเช้าเมื่อนำของมาให้ลูกหาบเรียบร้อยก็พร้อมลงกันแล้วครับ
Action เนี่ยลีลามันได้จริงๆเลยไอ้ภูมิเนี่ย
ไปรอเลยนะ สตาร์ทรถรอด้วย
สตาร์ทรถรอเลยไอ้ภูมินะลงไปต้องเย็นๆนะ
ไปรอที่เชียงคานเลย
ไอ้เหี้ย ไป หมอกแน่นและเมเปิลแดงก็แน่น แน่นพื้น และเสียงเพลงก็แน่น เดินภูดึงไม่เหงานะจ๊ะ
Perfume love letters and cursive writing. But I believe in love, and I believe it's gonna find me. Sometimes I get lonely, but I am happy holding on to the idea that this life can be magic. Somebody once told me it's hopeless, but you know me, oh, I think I'll chance it. Call me a hopeful romantic. Yeah, I'm just a hopeful romantic.
สามแค่
มา ลูกชิ้นเนื้อที่ไม่มีเนื้อเฮ้ยตลกว่ะอารมณ์ดีอะไรไม่เหนื่อยเลยนี่ว่ะเอาหยด
มึงข้างนี้ไม่ได้มึงต้องข้างนู้น
เอาใหม่
เออเห็นไหมโอ้กินทั้งไม้อ่ะโอ้ย
เฮ้ยกินได้ทั้งไม้อ่ะ บ้าบอจริงเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไม้แอบ
ทำไมอ่ะ
แล้วก็บอกลุงเหลือแค่3ไม้
เนี่ยคนชั่วมันเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นี่เองลุงก็ขายของเขาอยู่ดีๆนู่น
โอ้โห มึงชี้ที่ไรก็ผ่านรถเขาทุกทีอ่ะ
ใช่กูจะพูดคำนั้นใช่ดูดิผ่านนกเขาอีกแล้ว
เออ
แล้วมันใช่ปะล่ะมันก็ต้องใช่ดิผ่านนกเขา ไม่ใช่ผ่านนก
ผมไม่ใช่อ่ะแต่แค่ชี้ผ่านรถเขาทุกทีอ่ะ
แล้วมา ไม่รู้ว่ากูมาทางนี้กูเรียกผ่านนกเขาแม่งหมด
I'm just a hopeful romantic.
ไปดูได้มึงขายอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
You can't turn the tide. The water go where it wants to go.
ที่มันกระโดดเกาะไม้ไผ่แล้วก็กิ้งลงมานะที่ตกแอบลงมานะ มันไม่ตุยอะมึงอาจจะตุย
And bury yourself beneath
คนอื่นทำได้แต่มึงอะทำไม่ได้บอกไปดิ <laughs> ตอนนี้มึงเดินให้ดีก่อน
นี่พี่เวกูเดินชิวสุด
Somebody told me don't pretend, 'cause everyone could use a friend sometimes.
นี่โอ้ พี่เวกู ไอ้พวกก้าวร้าว ทำไม
สั่งแบบเดียวกันนะมันจะได้น้อย
เฮ้ยมึงคิดไปเองเนี่ยมึง
มันไม่ กินสองคน
ครับ
ต้องกินสองคน
ครับ
ลอกอะลอก
ลอกเดี๋ยวเฮียรีบอ่ะ
ลอก
คนเราแบบอยู่กรุงเทพก็สั่งแบบเนี้ยข้าวสองไข่เงี้ยเหรอ
สาม
ได้เหรอ
ไข่ตุ๋น
อีกอันนึงก็ตอก
ใส่ปาก
เฮ้ยโอ้โหเฮียมึงโดบดีจริงๆ
เนื้อไข่ตุ๋นด้วย
อยู่ไอ้ภูมิก็บันเทิงดีเหมือนกันนะตลอดทางขากลับเนี่ย
จินตนาการสำคัญความรู้
เออ
And how the wind makes way across the field.
ไง จากซ้ำแรกถึงพื้น
Let me take a breath. Let me be a part of something real.
สู้ๆนะ ลงแบบมั่งดิ
Someone said it's better when you hold on to a helping hand. Sometimes we could all use a friend. Use a friend. Don't let your fear decide. That's how you.
แก๊งพลังงานภูกระดึง ว้าว เดินลงมาตึงปืนดินแล้ว หมายถึงทางลาดอ่ะ บ่ายโมงกานะ จาก7 โมง
ขาลงก็ขอเดินตัวปลิวกันหน่อยครับ ได้เอาเป้ฝากลูกหาบลงไปด้วย หลังจากที่ร่างกายล้ากันหมด พวกเราใช้เวลาเดินลงกันค่อนข้างจะเร็วอยู่ จาก7โมงลงมาถึงด้านล่างก็ประมาณบ่ายโมงนิดๆ ใช้เวลา 6 ชั่วโมงเท่านั้น ระวังเขากันด้วยนะเพื่อนๆ
เนื่องจากเราไม่เจอพระอาทิตย์ตัวเป็นๆ เราจึงมาถ่ายรูปกับฉากตรงทางเข้า อุทยาน ผานกแอ่น
หลังจากลงมาแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อยครับ พร้อมไปกันต่อ จุดหมายต่อไปของพวกเราจะไปเดินเล่นกันที่เชียงคาน บรรยากาศจะดีแค่ไหนก็ลองไปดูกัน
You'll be alright. You'll be alright. There will be someone waiting down the line.
ได้ทำการเช็คอินด้วยตัวเองแล้ว พี่เขาบอกเขาออกไปขายของแล้วน้องต้องเช็คอินด้วยตัวเอง นี่ของเราได้ห้องแรกห้อง ทะแดน ทะแดน ห้องน้ำในตัวด้วยนะจ๊ะห้องนี้ เอ๊ะมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมนะ อ๋อนี่ อีกห้องหนึ่ง ห้องบน แต่ห้องเบอร์5บ้าเหอะ สี่คนห้องนี้ไม่มีห้องน้ำในตัวนะจ๊ะ แต่ว่าได้วิวจ้ะ ได้วิวแบบนี้ ทะแด เอ็นเอ็นเอ็น จอดรถตรงนู้น จบรวมทัวร์ บายบาย ห้องน้ำรวมนะจ๊ะชั้นหนึ่งหน้าตาแบบนี้ ไปดูหลังบ้าน มีตู้เย็นให้ด้วยนะเขาบอกว่า เอาน้ำแข็ง มาใส่ได้เลย เชี่ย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  ซื้อเอานะ
สำหรับที่พักของเราในคืนนี้ก็ที่นี่เลยครับ เมืองละเมอเชียงคาน ด้านหลังติดริมน้ำโขง เดินไปถนนคนเดินเพียงไม่กี่นาทีก็ถึง บรรยากาศดีสุดๆไปเลย
อ่ะมึงถือไม้นี้ อ่ะแล้วมึงลงไป
นี่บรรยากาศยามเย็นริมโขงอีกแล้ว
ไอ้บูมจับไม้ไว้
ปีนี้ริมโขงหลายครั้งเหลือเกิน
จับไม้ไว้ จับไกลนะ
เออ
กูลงไปด้วยไอ้เหี้ย
นี่เชียงคาน ดูคนอยากเอาเท้าจุ่มน้ำโขง ฝั่งโน้นฝั่งลาวเป็นจังหวัดอะไรวะ เวียงจันทน์เหรอ ใช่ เพราะว่า ใช่ สะพานข้าม เออสะพานข้ามมันไปนี่หมดใช่ ครับผม
เก็บข้าวของกันเสร็จแล้ว ก็มาเดินเล่นหาอะไรกินกัน ที่ถนนคนเดินเชียงคาน เมื่อเดินมาถึงต้นถนน ก็ขอแวะไหว้พระกันสักหน่อย ที่วัดศรีคุณเมือง ซึ่งวัดนี้เปรียบเสมือนเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงคานเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีอายุกว่า 300 ปี ใครมาก็อย่าลืมแวะมาทำบุญกันนะ ตลอดเส้นทางถนนคนเดินเชียงคาน ก็จะมีทั้งบ้านเรือนเก่าที่ยังคงสภาพไว้ได้อย่างดี ร้านขายของและร้านอาหารพื้นเมือง สินค้าแฮนด์เมด ตลอดจนร้านกาแฟให้นั่งชมบรรยากาศ รวมถึงของกินตลอดเส้นทางถนนคนเดินที่ทำให้ได้แวะชิมกันตลอด
เออหน้ากากจริงด้วยว่ะ
เจ๊โมเดลกระดาษ
โมเดลอีกแล้วอ่ะ
โมเดลกระดาษปะ
สติกเกอร์ด้วย
นี่ดูดิแกไปตั้งคู่กับไอ้นี่โมเดลไอ้ตั้งคู่กับแก
ไอ้ช้างดูดิ อีกแล้วเหรอ
ได้ไหม
ขนมปังหน้าหมู
ขอโทษหน้าช้างได้ปะ
หน้าหมู
ร้อนเลยจ้าเจอแล้วจ้า อร่อย
อร่อยเพราะว่ามันออกร้อนๆอ่ะ
ไม่
อร่อยเลย
ไม่อมน้ำมันมากด้วยนะ
อร่อย
สวย
อ่ะสแกนดิจ๊ะ
เดี๋ยวถ่ายก่อน
โอ้โห เอ
เฮ้ย
ใส่ไข่มั้ง
จิ้มนี่ก็อร่อย
ใส่น้ำจิ้มอันนี้อร่อย
อืม
กุ้งแพใส่น้ำจิ้ม
จริง อืม
ทอดมัน
ใช่ มาก
แล้วทำไมมึงไม่จิ้มไอ้กุ้งแพเอาที่นี่ นี่ มันรูปไข่สองใบอ่ะ
กินต้มเส้น
อ่ะ กินต้มเส้น
ต้มเส้น นี่ต้มเส้นหน้าตาแบบนี้
ที่อยากกินมานาน
ใช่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 
ตอนไปนครพนมจะกินก็ไม่ได้กิน
ใช่ใช่ใช่
เออมากินเชียงคานเนี่ย
ใช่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 ใส่ไข่ใส่ไข่ส่วนไอ้นั่นใส่กระดูกหมูแล้วก็ใส่กุ้งแพมึงเนี่ย
ริมโขงนะจ๊ะ เออกุ้งแพกุ้งแพ
แล้วก็ไปดูตัวนู้นอาหารมากมาย
เหมือนกัน แป๊บ
มื้อเย็นเราก็มาจบกันที่ต้มเส้นร้อนๆกับอากาศเย็นๆแบบนี้ครับ เมื่ออิ่มก็ไปเดินเล่นกันต่อ จนไปถึงท้ายถนนคนเดินก็มาเจอกับบันไดปู่ย่า หรือทางลงแม่น้ำโขงบริเวณถนนคนเดินเชียงคาน ถ้าใครมาตอนที่ยังไม่มืดก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ลงไปชมน้ำโขงถ่ายรูปสวยๆอีกจุดหนึ่งได้เลยนะ
อันนี้ชื่อ
ก่อนกลับที่พักก็มากินของหวานกันที่ร้านบัวลอยโลดเลย บัวลอยอร่อยมาก จะกินแบบร้อนก็อร่อย หรือจะแบบเย็นมีไอติมด้วยก็ดีไม่น้อยเลย แนะนำใครมาแล้วต้องแวะนะ
อันนี้บัวลอยกะทิ
บัวลอยกะทิ
เมนูที่หนึ่ง
เมนูบัวลอย
เมนูที่สอง
นี่บัวลอยรสเลย
แล้วไม่ใช่
นี่ชื่อร้าน
ก็นั่นแหละครับ ถนนคนเดินเชียงคานในแบบของพวกเรา ใครมาภูกระดึงก็วางแผนมาพักกันที่เชียงคานกันอีกสักคืน รับรองว่าชอบแน่นอน ยังไงก็ขอตัวก่อน เดี๋ยวจะยาวไปมากกว่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามและรับชมเรามาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในช่องไปปะล่ะของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการเดินทางที่ยังไม่จบไปสิ้นของพวกเรา บาย